ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลายคนก็พุ่งเป้าไปค่ะว่าอาจจะเป็นการที่เทคอนกรีตลงไปในปริมาณที่มากหรือเปล่านะคะทำให้โครงสร้างนั้นรับน้ำหนักไม่เพียงพอจนเกิดการพังถล่มลงมาทางด้านอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยค่ะก็บอกว่ายังไม่สรุปสาเหตุคานพระราม
อา ครับ
2ถล่มลงมาเพราะว่าต้องรอเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะเข้าไปสำรวจโดยละเอียดแต่เบื้องต้นก็อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพดินที่รับน้ำหนักมากเกินไปทำให้เสาเหล็กที่เป็นตัวค้ำยันมีปัญหาหรือว่าขยับตัวจนเอียงแล้วก็ล้มลงมาค่ะ ซึ่งทางด้านนายสิริวัฒน์ชัยชนะอุปนายกสภาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะบอกว่าจากการตรวจสอบสภาพที่เกิดเหตุและสภาพแวดล้อมโดยรอบและจากที่รับรายงานก็คาดว่าสาเหตุอาจเกิดจากแม่แบบโครงเหล็กที่มีเสาเหล็กเป็นตัวค้ำยันอาจมีปัญหาหรือว่ามีการขยับตัวซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยที่อาจเกิดขึ้นได้จากการเปลี่ยนแปลงของดินที่รับน้ำหนักมากจนทำให้เกิดการเอียงแล้วก็ล้มลงมาแต่ความเห็นดังกล่าวเป็นเพียงการสันนิษฐานในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะส่วนสาเหตุที่แท้จริงต้องรอให้เจ้าหน้าที่เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเข้าไปสำรวจโดยละเอียดอีกครั้งซึ่งหากตรวจสอบระดับดินแล้วพบว่าอยู่ในสภาพปกติก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวโครงสร้างว่าสภาพเสาค้ำยันนั้นปกติหรือไม่บางครั้งมีการผิดพลาดเพียงแค่1 เซนติเมตรก็อาจจะเอียงจนถล่มลงมาได้
ณขณะที่ เทคอนกรีต ตัวเราเรียกว่า support beam ตัวรับพื้น ทางด่วนข้างบนชั้นบนชั้นสูงนะครับเทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ ตัวไอ้ temporary structure ก็คือตัวแม่แบบเราเรียกแม่แบบแต่ว่าเป็นแม่แบบโครงเหล็กนะครับที่เราเห็นมีโครงเหล็กมีเสาเหล็กที่เป็นตัวเสาค้ำยันแม่แบบตัวนั้น ตัวนั้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ ขยับตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพการเปลี่ยนแปลงระดับของดิน นะพอรับน้ำหนักออกไปมากๆแล้วอาจจะมีการ ทรุดนิดหน่อยแล้วพอทรุดไปนิดนึงนี่มันก็อาจจะเกิดการเอียง นะพอเกิดการเอียงนิดเดียวน้ำหนักที่เคยเป็น แรงในแนวดิ่งเป็นสิบสิบตันเนี่ยมันก็จะ แตกออกมาเป็นแรงในแนวราบด้วยแล้วก็ผลักให้ ตัว temporary support นั้นหลุดออกมาล้มลงมานั่นนะครับ อันนั้นคือสันนิษฐานสาเหตุ ตรงนั้นคร่าวๆนะครับ
ส่วนที่มีข้อสังเกตกันนะคะบอกว่าสาเหตุนั้นอาจจะเกิดจากการเทคอนกรีตแน่นมากเกินไปหรือไม่ก็มองว่าไม่น่าใช่เพราะว่าเจ้าหน้าที่มีประสบการณ์มากต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้ปริมาณคอนกรีตเท่าไหร่สำหรับการรื้อถอนซากปรักหักพังตอนนี้ต้องมีการวางแผนโดยฝ่ายรื้อถอนที่มีความชำนาญว่าจะต้องเริ่มต้นจากส่วนไหนก่อนเพราะว่าโครงสร้างมีลักษณะพิงกันและกันอยู่เพื่อป้องกันการถล่มซ้ำลงมา ซึ่งทางด้านนายอมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ก็บอกว่าขณะนี้ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปถึงสาเหตุ แต่จากการประเมินภาพถ่าย ก็พบว่าเป็นการพังถล่มของคานขวางหรือว่า cross beam นะคะที่หัวเสา ซึ่งมีข้อสันนิษฐานเบื้องต้น 3 ข้อด้วยกัน ก็คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นในระหว่างการถล่ม น่าจะเป็นขั้นตอนการเทคอนกรีตคานขวาง หรือว่าเป็นกิจกรรมใดที่ทำให้เกิดแรงกระทำต่อโครงสร้างหากเป็นการเทคอนกรีตก็จะถือว่าน้ำหนักกระทำต่อโครงสร้างมาก ก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ถล่มลงมาได้ หากโครงสร้างที่รองรับไม่แข็งแรงพอ นั่นเป็นข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 โครงถักเหล็กที่รองรับคานขวางพังถล่มลงมาด้วย จึงต้องไปตรวจสอบกำลังรับน้ำหนักของโครงถักเหล็ก รวมถึงรอยต่อระหว่างชิ้นส่วนของโครงถักเหล็ก ว่าเพียงพอต่อการรับน้ำหนักหรือไม่ หรือมีการสูญเสียเสถียรภาพในการรับน้ำหนักได้อย่างไร ข้อที่ 3 ค่ะ จุดยึดของโครงถักเหล็กกับเสาตอหม้อมีความแข็งแรงเพียงพอหรือไม่ ทั้งหมดเป็นข้อสันนิษฐานในเบื้องต้นนะคะ ต้องมีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบสาเหตุในเชิงวิศวกรรมต่อไป ในขณะนี้ก็คงต้องระงับการก่อสร้างไปก่อน จนกว่าจะได้ข้อสรุปผลการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงค่ะ